ชวบแฮป
ครับผม
สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดี FC ที่น่ารักด้วยนะครับ สวัสดีน้องเอ็กซ์ด้วยนะครับ
ครับพี่
แล้วก็สวัสดีน้องบีมด้วยนะครับ สถานที่ตั้งเราอยู่ไหนจ๊ะ
ถนนเลียบทางด่วนโรงเรียนสวนกุหลาบธนบุรีครับพี่หรือตรงเสากิโลเมตรที่260ไม่ไกลไม่ไกลพระราม2มาเจอเราได้ครับพี่
ครับผมวันนี้อาจจะเสียงดังไปหน่อยนะเพื่อนๆนี่น้องแม็กเราเขา
ครับผม มีแก๊งฮาร์เลย์ครับผม
ซื้อ Harley Sportster มานะครับ แม่จะมาขับกับไทอัมเรานะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันดูเรื่องรถก่อนเย็นแล้ววันนี้รีวิวไปหลายคันแล้วไม่ทันเลยทีเดียวนะครับเสียงดังไปนิดนึงเพื่อนๆบอกเลยว่าวันนี้เรามีรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ
ครับผม ครับผม
คันนี้ไม่แพงด้วยเนาะ
ใช่พี่
แสนกลางๆบอกเลยนะครับก่อนที่จะเก็บงานนิดนึง
เอาไปใช้งานคุ้มพี่
นะครับสีอาจจะมีแบบริ้วรอยหน่อยนะครับ
ครับ
วันนี้เรามีอะไรครับน้องบีม
ครับผมวันนี้มีเป็น Nissan March นะครับพี่ปี 2013 รถมือเดียวป้ายแดงนะครับเกียร์ออโต้ รถบ้านเดิมๆนะครับพี่
สวยๆนะตัวนี้น่าจะเป็นตัวท็อปนะครับแล้วก็เป็นปุ่มสตาร์ทด้วยนะครับผม
ใช่
มาพร้อมกับล้อแม็ก15
Engine Start
นิ้ว
ครับผม
TE สวยๆพร้อมยางมิชลินด้วยเพื่อนๆนะครับคันนี้มีริ้วรอยบ้างนะครับเล็กน้อยนะครับแต่เราขายไม่แพงนะครับก่อนที่จะเก็บงานนะเพื่อนๆนะครับผมรถสวยจริงๆนะครับไม่ต้องทำอะไรแล้วฮะมือเดียวป้ายแดงด้วยมาพร้อมกับล้อแม็กเลยนะครับ เดี๋ยวดูฮาร์เลย์ไปด้วยเลยแล้วกัน ไหนก็มาแล้ว เท่จัดประหลัดบอก ยังรอ โอ้โหโอ้โห Sportster อย่างเท่เลย
ใจเย็นนี่รีวิวรถก่อนครับผม
นะครับ โอ้โหตื่นเต้นอยู่ฮะเพื่อนมีเพื่อนร่วมขับอยู่อ่ะโอเคเพื่อนๆสวยจริงๆนะครับไม่ต้องทำอะไรนะครับเอางี้แล้วกันนะครับตำหนิเนี่ยมีนิดนึงนะครับกันชนหน้าเพื่อนๆนะครับสีจะซีดไปนิดนึงนะครับจอดดักแดดหน่อยนะครับแต่ว่าโดยรวมเนี่ยเดิมหมดนะครับฟังเสียงฝากระโปรงก่อน
ครับผม ครับ โอ้โหใส่เสียบบางจัด
เจอสีโปหรือเปล่าดีกว่าสีเดิมโรงงานเลยเพื่อนๆแล้วคันนี้บอกเลยนะครับนี่เป็นประตู
ครับผม
Shiftronic ด้วยนะครับสามารถปิดเปิด นี่ฮะนี่โดยไม่ต้องใช้กุญแจนะครับพอเราลงจากตลาดมาเราเปิดรถ นี่ฮะก็สามารถเปิดได้เลยขอไฟช่วยนิดนึงยังพอเห็นนะแผงประตูก็สวยนะ เบาะเบิดก็สะอาดนะเพื่อนๆนะครับแต่มืดจริงอ่ะ
ครับผม
จะรีวิวเนี่ยไม่เนี่ยวันเนี้ย อ่ะเห็นคร่าวๆไปก่อนแล้วกัน
เข้าๆกลับๆครับผม
ไหนๆก็สวยๆแล้วไปดูฝั่งนู้นกัน อ่ะมืดแล้วนะฮะ เราเห็นประมาณหนึ่งนะเพื่อนๆนะไม่โกรธกันนะเพลินวันนี้รีวิวหลายคันนะครับแต่ว่ารถเดิมนะครับสัญญาว่าเดิมจริงๆนะครับเบาะก็ยังสวยสะอาดนะครับ เดิมอย่างมากๆเลยนะครับเนี่ยฮะ รถไมล์100,000โลด้วยนะครับแล้วก็เป็นจอ Android ด้วยนะครับผมเดี๋ยวมาดูเบาะหลังกัน ประตูหลังนะครับแผงประตูก็เดิมนะครับเบาะนี่ก็ยังสะอาดอยู่นะครับ ยังพอเห็นนะเพื่อนๆนะครับ โอ้โห ขอบคุณ แฟดจ้าขอบคุณมากๆน้ำตาจะไหลอ่ะท้ายนิดนึงนะนิดนึง โอ้โหเย็นแล้วอะมืดเร็วจังเลยอะนะครับแต่ขอสักนิดนึงนะขอไฟนิดนึง แต่ได้เดิมนะเพื่อนๆนะครับเดิมจริงๆนะครับเดิมจริงๆ
อยากให้เห็นครับผม
นะครับใช่ไม่โกรธกันนะ
ใช่ทุกซอกทุกมุม
รถสภาพดีนะครับเบาะเบิดก็สะอาดนะพับได้ด้วยนะครับเบาะเนี่ยเราดึงซ้ายขวานะครับแล้วก็พับลงพร้อมกันเลยชวบ
ใช่ ปึ๊บ
นะ
สวยงามครับผม
ก็ถือว่ากว้างๆนะฮะไปห้องเครื่องนิดนึงนะฮะ มืดแล้วนะจริงๆแต่ยังเห็นนะ กูจะเดิมบางทุกชิ้นจริงๆเพื่อน เอาลืมบอกไปมีกันชนหน้าซีดใช่ไหม ลืมบอกไปขออีกนิดนึง
ครับผม
นะครับมีกันชนหลังนะครับมีกันชนหลังตรงเนี้ยเป็นรอยหน่อยนะครับ เป็นรอยสะเก็ดสะเก็ดหน่อยนะฮะเนี่ยเป็นรอยหน่อยนะครับ เนี่ยส่องไฟดูนิดนึงนะเป็นสะเก็ดนิดนึงนะฮะ เราเนี่ยขายก่อนเก็บงานเพื่อนๆบอกเลยว่าไม่แพงไม่แพงกันเลยทีเดียว เราขายก่อนเก็บงานนะน้องบีมบอกเลยว่าราคานี้ตกกระจาย
ใช่
เดิมบาง
ใช้งานคุ้มๆพี่
เปิดฝากระโปรงดูหน่อยสิมันยังไงกัน โอ้โหเดิมบางจริงอ่ะเพื่อนๆ นี่มันเดิม <laughs> จะเดินไปไหนฮะ
ใส่กิ้งครับผม
คานหน้าเห็นไหมเพื่อนๆเดิมจริงๆเห็นไหมฮะมืดแค่ไหนก็ยังมีน้องๆช่วยเหลือนะ
ครับผม
นี่ฮะเห็นไหมฮะ
ให้ดูน็อตทุกตัวพี่พี
ทุกซอกทุกมุม
ทุกจุด
บอกเลยเดิมจริงๆเลยนะฮะ แบตเตอรี่นะครับแล้วก็เครื่องยนต์บอกเลยว่าสะอาดมากๆนะครับนี่เห็นยันยุงเลยเนี่ยโอ้กล้องเราชัดไปไหมเนี่ย
กล้องชัดชัดจริง
แผ่นเพจเห็นแวบๆเมื่อกี้อยู่ไหนอ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ นี่ครับเดิมจริงๆเพื่อนๆมารับไปเลย ราคานี้ปะมืดแล้ว นะครับ รถสวยจริงๆกันเลยทีเดียวเชียว
อะไรก็นี่ครับพี่พี
อะไรนะครับ
มาดูเล่มกันหน่อยครับผม
สกิดอีกแล้วอะ
ครับพี่พี
ขอดูหน่อยเป็นไงมั่งรถมือเดียว ลำดับที่หนึ่งแวบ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 
โอ้โห
โอเคมือเดียวป้ายแดงรถเดิมสีเดิมเล่มเดิมทุกอย่างเดิมหมดนะฮะ
ครับผม
โอเคนะฮะอาจจะมืดไปหน่อยเพื่อนๆนะไม่โกรธกันนะ เอาราคาสุดแสนที่จะประทับใจไปแล้วกันจะได้ไม่โกรธกัน Nissan March นะครับปี 13 นะครับออโต้แล้วก็เป็นปุ่มสตาร์ทด้วยนะครับเป็นกุญแจอัจฉริยะ Tiptronic โดยที่ไม่ต้องใช้มือเปิดด้วย
ใช่ครับพี่
เป็นปุ่มแตะปุ๊บแล้วก็เก็บกุญแจไว้ที่กระเป๋า
ถูกต้อง
ปิดเปิดโดยที่ไม่ใช้กุญแจ
ครับผม
ปุ่มสตาร์ทประหยัดด้วยนะครับบอกเลยคันนี้ขายเท่าไหร่กันดีจ๊ะที่รัก
ครับผมคันนี้นะครับสำหรับ FC นะครับ 155,000 บาทครับผม
โอ้โหตุ้ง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 
พร้อมใช้ครับ
เปิดราคาได้ดีมากครับผม
พร้อมใช้เลยนะคันนี้ราคากลางเริ่มต้นที่เท่าไหร่จ๊ะน้องเอก
ใช่ครับ
170,000 190,000จนถึง201,000เลยครับพี่พี
โอ้โหบอกเลยว่าราคานี้เนี่ยเราขายไม่แล้วเราขายเท่าไหร่นะ
ครับผม
155,000 บาทครับผม
ตุ้ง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 ราคานี้บอกเลยต้องรีบ
โอ้ย รา คาดีราคาโดนครับผม
ใช่
รู้สึกว่าตอนนี้ยุงกัดแล้วเนี่ย
ยุงมาแล้วครับพี่
นี่ทำไมเรารีวิวกันเย็นขนาดนี้หรือว่าฟ้ามันมืดเร็วนี่คันที่3แล้วนะ
ครับพี่พี
ใช่ครับ
โอ้ FC ไม่โกรธกันนะ
ครับผม
เราขอดีๆมาฝากกัน
ใช่
ครับ
บอกเลยว่าต้องรีบเลยคันนี้มือเดียวป้ายแดง
ใช่ มือเดียวป้ายแดงพี่
กุญแจ 2ดอกบุ๊กสวิตด้วยถ้าจำไม่ผิดนะ
ต้องรีบต้องรีบครับผม
ใช่ครับ
ต้องรีบแล้วนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเราจะมีรถสวยๆดีๆมาฝากกันนะครับ
ครับผม ครับผม
วันนี้ก็มืดแล้วเรา3คนขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ